สวัสดีครับ คุณผู้ชมได้เวลามาผ่อนคลายไปกับความบันเทิงแบบมีสาระที่รายการข่าวศิลปวัฒนธรรมและบันเทิง NBT พร้อมกับผมอิฐปารินนำมาให้ได้อัปเดตกันในทุกๆค่ำวันจันทร์ถึงวันศุกร์แบบนี้เช่นเคยครับ แต่ว่าข่าวแรกนี้เริ่มด้วยการแสดงดนตรีแจ๊สเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ 5 ธันวาคม 2566 ที่กำลังจะมีขึ้นในวันที่ 14 ธันวาคมกลางเดือนหน้านี้ครับ
Some others I've seen might never be me, might never be cross or try to be boss, but they wouldn't do.
โชว์น้ำเสียงเพราะๆให้ได้ฟังได้ดื่มด่ำไปกับบทเพลงแจ๊สชื่อดังอย่าง Yardbird Suite สำหรับแชมป์จากเวทีศาลาเฉลิมกรุงและเวทีประกวดร้องเพลง The Golden Song ซีซั่น1สปายภาสกร ต่อด้วยบทเพลง Beyond the Sea ที่ขับร้องโดยแม่เมาสุดาชื่นบาน ศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงประจำปี 2563 เพื่อเป็นน้ำจิ้มเรียกน้ำย่อย ก่อนที่ทั้งคู่จะไปโชว์แบบเต็มรูปแบบ ผ่านการควบคุมวงดนตรีเฉลิมราชโดยอาจารย์วิรัตอยู่ถาวร ศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงประจำปี 2559 ร่วมกับวงดนตรีจากกรมส่งเสริมวัฒนธรรม ประกอบด้วยวงดุริยางค์เยาวชนไทย ในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์คณะนักร้องประสานเสียงเยาวชนไทย และวงดุริยางค์เครื่องลมเยาวชนไทย ให้คอเพลงแจ๊สได้เต็มอิ่มไปกับบทเพลงพระราชนิพนธ์และเพลงสากลแนวแจ๊สรวมกว่า 35 บทเพลง ในการแสดงดนตรีแจ๊สเทิดพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพร้อมรำลึกถึงพระอัจฉริยภาพด้านดนตรีแจ๊สในฐานะองค์อัครศิลปินเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ 5 ธันวาคม 2566 นอกจากนั้นก็ยังมีอีกหนึ่งไฮไลท์อย่างการแสดงขลุ่ยแจ๊สโดยจอมยุทธขลุ่ยไทย อาจารย์ธนิตศรีกลิ่นดี ศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงประจำปี 2559 ด้วย คอเพลงแจ๊สทั้งหลายที่อยากร่วมน้อมรำลึกและดื่มด่ำไปกับบทเพลงพระราชนิพนธ์พระอัจฉริยภาพด้านดนตรีแจ๊สของในหลวงรัชกาลที่ 9 ก็ไปกันได้นะคะ ในวันพฤหัสบดีที่ 14 ธันวาคม เวลา 1 ทุ่มตรง ที่หอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย สำรองที่นั่งเข้าชมได้ฟรีที่เว็บไซต์ dcpthaiyouth.net หรือติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 02-247-0013 ต่อ 5431 และ 5432 ในเวลาราชการ และสามารถติดตามข่าวสารวัฒนธรรมต่างๆได้ทาง www.culture.go.th หรือ Facebook กรมส่งเสริมวัฒนธรรม และ LINE @วัฒนธรรมค่ะ
และช่วงนี้ก็ใกล้เทศกาลแห่งความสุขและการเฉลิมฉลองอย่างคริสต์มาสและก็ปีใหม่เข้ามาทุกทีทุกทีนะครับ หลาย ๆ สถานที่ทั่วประเทศเลย เริ่มมีการเปิดไฟแล้วก็จัดงานจัดกิจกรรมให้ได้ไปเที่ยวไปชม เพื่อเฉลิมฉลองเทศกาลแห่งความสุขส่งท้ายปี แล้วก็รวมถึง 2 ห้างใหญ่อย่างเอ็มโพเรียมและเมกะบางนาด้วยครับ
นับเข้าดาวเปิดไฟต้นคริสต์มาสขนาดยักษ์ความสูง 15 เมตร ที่ประดับประดาไปด้วยดวงไฟนับหมื่นดวง เป็นสัญญาณบ่งบอกว่าบรรยากาศแห่งความสุขและการเฉลิมฉลองอย่างคริสต์มาสและปีใหม่กำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้ว กับงาน Winter Wonderland 2023 ที่ศูนย์การค้า Emporium จัดขึ้น ภายใต้ธีม The Rhythm of the Star ด้วยการมาเยือนของนางฟ้าที่นำพาดวงดาวแห่งความสุขลงมายัง M District เป็นของขวัญมอบความสุขให้กับคนไทยก่อนจะเพิ่มดีกรีความสุขไปกับโชว์สุดพิเศษ ที่ได้ศิลปินดาราคนดัง ไปมอบความสุขสนุกสนานในครั้งนี้ด้วย ไม่ว่าจะเป็นนักร้องชื่อดังแห่งยุค 90 นัทมีเรีย สองหนุ่มหล่อขวัญใจสาวๆ เจเจกฤษณภูมิ และริววชิรวิทย์ คุณผู้ชมที่สนใจอยากไปถ่ายรูปไปเช็คอินก็ไปกันได้นะคะ ที่ศูนย์การค้าเอ็มโพเรียมไปจนถึงต้นปีหน้าเลยล่ะค่ะ ส่วนอีกหนึ่งแลนด์มาร์คแห่งการเฉลิมฉลองเทศกาลส่งท้ายปีสุดยิ่งใหญ่ ก็ต้องที่ศูนย์การค้าเมกะบางนา ที่ตกแต่งภายในศูนย์การค้าให้อบอวลไปด้วยสีสันแห่งความสุข พร้อมเนรมิตลานด้านหน้าให้กลายเป็นแลนด์มาร์คสัญลักษณ์แห่งการเฉลิมฉลองช่วงปลายปีด้วยต้นคริสต์มาสขนาดยักษ์สูง 12 เมตร ที่เปิดไฟส่งสัญญาณเริ่มต้นเทศกาลแห่งความสุข Mega Happiness Season 2023 ไปแล้วเมื่อคืนที่ผ่านมา โดยได้นางเอกสาวหน้าหวานสุดฮอตเบลล่ารานีที่มาในลุคเจ้าหญิงสวยสง่ามาส่งมอบความสุขผ่านเพลง All I Want for Christmas Is You เสริมทัพความสุขความสนุกสนานจากคู่จิ้นซีรีส์วายสุดละมุน เอิร์ธพิรพัฒน์และมิกสหภาพที่มาร่วมพูดคุยในงาน ท่ามกลางเหล่ากองทัพซานต้าและของเล่นมีชีวิตที่ยกขบวนมาร่วมเฉลิมฉลองอย่างตระการตาในทีม The Santa's Toy Store คุณผู้ชมก็สามารถมาถ่ายภาพและเช็คอินร่วมกับต้นคริสต์มาสยักษ์นี้ได้ จนถึงวันที่ 5 มกราคมปีหน้า ซึ่งทางเมกะบางนาได้ทุ่มงบกว่า 70 ล้าน จัดเทศกาลเฉลิมฉลองผ่านเสียงเพลงเสียงดนตรี ที่จะมีศิลปินเบอร์ต้นของไทยผลัดเปลี่ยนมามอบความสุขให้ตลอดเทศกาล ไม่ว่าจะเป็นทิลลี่เบิร์ด อินดิโก้ ค็อกเทล บิ๊กแอส MVL ยังโอม และปามี่ พร้อมของขวัญสุดพิเศษผ่านแคมเปญหลากหลาย และรางวัลมากมาย ที่จะมอบเป็นความสุขส่งท้ายปีค่ะ
ต่อกันที่เรื่องราวดีๆที่สร้างความสุขความประทับใจสุดอบอุ่นหัวใจให้ผู้พิการทางสายตากับกิจกรรมที่มีชื่อว่า Blind Cinema จัดฉายภาพยนตร์รอบพิเศษเพื่อผู้บกพร่องทางการมองเห็นผ่านรูปแบบเห็นด้วยหูรับรู้ด้วยความรู้สึกที่ผู้ประกอบการอุตสาหกรรมภาพยนตร์และความบันเทิงร่วมกันจัดขึ้นซึ่งประกอบด้วย Universe Marketing ผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายเครื่องเสียงและลำโพงชั้นนำของโลกจากเยอรมันอัศวโสพล TEDx Bangkok Golden Duck และค่ายหนังดัง GDH ครับก็มอบลิขสิทธิ์ภาพยนตร์สยองขวัญชื่อดังเรื่องร่างทรงผลงานการกำกับของโต้งบรรจงครับและโปรดิวเซอร์ชื่อดังจากเกาหลีอย่างนาฮงจินที่ไปกวาดรางวัลมาแล้วมากมายทั้งในและต่างประเทศเพื่อเปิดประสบการณ์ชมภาพยนตร์รูปแบบใหม่ที่ไม่ใช่การดูหนังแต่เป็นการดื่มด่ำเต็มอรรถรสสร้างความหลอนผ่านการฟังเสียงโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย
ผีก็สิมีผีฝ่ายดี ที่คอยปกปักรักษาเฮานี่ล่ะแล้วมีผีฝ่ายร้าย เพิ่นก็สิตามรังควานแล้วก็เฮ็ดให้เฮาเจ็บไข้ได้ป่วย
แล้วผีที่มาเข้าร่างป้านิ่มนี่คือใครครับ
เอาภาษากลางเนาะคือเขาเรียกว่ามาเทียม คนอีสานจะเรียกว่ามาเทียม ป้าเนี่ยเป็นร่างทรงของย่าบายา
และยังเปิดโอกาสให้กับบุคคลทั่วไปได้ทดลองเข้าชมภาพยนตร์ในรูปแบบผสม เปิดและปิดตา พร้อมทดลองซื้อของแบบปิดตาเพื่อให้เข้าใจถึงความรู้สึกของผู้พิการทางสายตาว่ามีความยากลำบากเพียงใด แม้ในเรื่องจะดูเหมือนง่ายในชีวิตประจำวันนะครับ และรายได้จากการจัดจำหน่ายสินค้า ทางผู้จัดจะมอบให้กับสมาคมผู้พิการทางสายตาโดยไม่หักค่าใช้จ่ายสำหรับกิจกรรมที่จัดขึ้นในครั้งนี้ ก็สร้างความสุขและความประทับใจทั้งผู้ให้และผู้รับเป็นอย่างมากเลยครับ ทุกวันศุกร์แบบนี้ก็ได้เวลาที่คอหนังจะได้มาอัปเดตเรื่องย่อเกร็ดความรู้ตัวอย่างภาพยนตร์ใหม่ที่เข้าฉายกันแล้วกับช่วงหนังใหม่สุดสัปดาห์พร้อมกับเธอคนนี้มิสมูวี่สวัสดีครับพลอย
สวัสดีค่ะคุณอิดสวัสดีค่ะคุณผู้ชมทักทายคอหนังทั้งหลายกันด้วยนะคะ วันนี้วันศุกร์แบบนี้ค่ะ ได้เวลาของเหล่า Movie Lover กันแล้วนะคะ กับช่วง Movie Time Presented by Miss Movie พลอยปะทองค่ะ
มาแล้วแบบนี้สัปดาห์นี้เป็นยังไงกันบ้างมีหนังเรื่องไหนเด็ดๆมาฝากกัน
โอ้โห สัปดาห์นี้มีให้เลือกกันตาแตกเลยล่ะค่ะคุณอิดมีทั้งภาพยนตร์ที่เข้าฉายใหม่ 6 เรื่องนะคะ และก็มีภาพยนตร์ที่นำกลับมาฉายได้ชมกันอีก 2 เรื่องค่ะ ทั้งภาพยนตร์คอมเมดี้ดราม่าของผู้กำกับเต๋อนวพลนะคะ อย่าง Mary is Happy Mary is Happy ค่ะและก็ภาพยนตร์ซูเปอร์ฮีโร่แอคชั่นผจญภัยแฟนตาซีที่ครองใจใครหลายๆคนเมื่อปี 1992 อย่าง Batman Returns ตอนศึกมนุษย์เพนกวินกับนางแมวป่าค่ะ
สมัยนั้นเนี่ยนะผมยังเป็นเด็กอยู่เลยเท่าที่จำได้
สมัยนั้นเลยนะ
ใช่แล้วผมอาจจะต้องเข้าไปดูอีกครั้งหนึ่งมารื้อฟื้นความทรงจำซะหน่อยแต่ว่าอีก6เรื่องที่เข้าใหม่มีเรื่องไหนที่น่าสนใจกันบ้างครับ
ค่ะ ไหนๆเราก็พูดถึงภาพยนตร์จากฝั่งฮอลลีวูดกันแล้วนะคะงั้นเราเริ่มกันที่ภาพยนตร์แอคชั่นสงครามที่เต็มไปด้วยเรื่องราวสุดตื่นเต้นของการผงาดขึ้นครองบัลลังก์ของจักรพรรดินโปเลียนผู้เกรียงไกรแห่งฝรั่งเศสกับภาพยนตร์ที่มีชื่อว่าจักรพรรดินโปเลียนเรื่องนี้ค่ะ กับเรื่องราวการครองอำนาจของนโปเลียนโบนาปาร์ตอดีตผู้นำทหารฝรั่งเศสที่แสดงให้เห็นถึงกลยุทธ์ทางการเมืองและการทหารที่มีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลผ่านมุมมองความสัมพันธ์อันลึกซึ้งระหว่างเขากับหญิงสาวที่เป็นรักแท้เพียงหนึ่งเดียวพร้อมด้วยฉากหลังอันน่าทึ่งของการถ่ายทำสเกลใหญ่ภายใต้การควบคุมของผู้กำกับระดับตำนานริดลีย์สกอตที่ก็ได้นักแสดงรางวัลออสการ์วาคินฟินิกซ์มารับบทนำ
Mine.
ต่อกันด้วยภาพยนตร์แอนิเมชันแนวผจญภัย Wish พรมหัศจรรย์ โปรเจกต์ฉลองครบ 100 ปีของดิสนีย์ ภาพยนตร์ที่กำกับโดยคริสบัคจาก Frozen เรื่องราวสุดมหัศจรรย์ของหญิงสาวนักอุดมคติที่มีความฉลาดและไหวพริบเป็นเลิศ ที่พบเจอกับดาวบันดาลพรโดยบังเอิญขณะอยู่ในป่าทำให้คำอธิษฐานสุดทรงพลังเป็นจริง ก่อนที่เธอจะเผชิญหน้ากับศัตรูตัวฉกาจพร้อมบทพิสูจน์สุดมหัศจรรย์ว่าเมื่อพลังแห่งความปรารถนาของคนที่มีความกล้าเชื่อมโยงเข้ากับมนต์วิเศษของดวงดาว เรื่องมหัศจรรย์ก็สามารถเกิดขึ้นได้
ก็รู้กันอยู่แล้วนะครับว่าภาพยนตร์ของดิสนีย์แฟนๆเนี่ยจะต้องไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนทั้งเรื่องงานภาพบทภาพยนตร์เห็นได้จากหลายๆเรื่องที่ผ่านมายังคงครองใจใครหลายๆคนนะครับ
ค่ะ ค่ะ ถูกต้องไม่ว่าจะเป็น Frozen หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ก็ยังครองใจใครหลายๆคนนะคะ แฟนๆคอดิสนีย์ทั้งหลายเนี่ยก็ปักหมุดรอกันได้เลยละค่ะเอาไปต่อกันที่ภาพยนตร์โรแมนติกคอมเมดี้จากแดนกิมจิประเทศเกาหลีใต้กันบ้างนะคะ อย่าง Love Reset 30 วันโคตรเกลียดเลยเรื่องนี้นะคะ ดิฉันชอบมากค่ะคุณอิฐเพราะว่านางเอกเนี่ยดิฉันตามมาจากซีรีส์ยอดฮิตก็คือเล่นแร่แปรวิญญาณนั่นเองนะคะ ประกบคู่กับพระเอกมาดอบอุ่นค่ะคังฮานึนจากวุ่นรักทายาทพันล้านนะคะ ที่หลายๆคนเนี่ยน่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้วนะคะสองคนนี้มาประกบคู่กันบอกเลยว่าเคมีเข้ากันได้อย่างลงตัวเลยล่ะค่ะ กับเรื่องราวความรักสุดฮาและแสนซึ้งของคู่สามีภรรยาที่เกลียดกันเข้าไส้และกำลังจะจบความสัมพันธ์ในอีก 30 วัน แต่ดันต้องมาความจำเสื่อมจากอุบัติเหตุที่ไม่คาดคิดทำให้เขาและเธอสูญเสียความทรงจำที่เคยเกลียดกันไปทั้งหมด เมื่อความสัมพันธ์โคตรพังถูกรีเซ็ตงานนี้ก็ต้องมาลุ้นกันแล้วล่ะค่ะว่าเขาและเธอจะจำได้ไหมว่าเคยเกลียดกันมากแค่ไหน
신은 공평하다 고 하잖아요. 저한테 인텔리전스하고 핸섬을 준 대신에 저 여자 를 던졌습니다.
아니 서로 다른 걸 어떡해요?
ขณะที่ภาพยนตร์โรแมนติกดราม่าจากแดนปลาดิบประเทศญี่ปุ่น ถ้านอนไม่หลับไปนับดาวด้วยกันไหม ฉบับภาพยนตร์คนแสดงที่ดัดแปลงมาจากมังงะ กับเรื่องราวของสองวัยรุ่นมัธยมปลายที่กำลังประสบกับปัญหานอนไม่หลับ และใช้เวลายามค่ำคืนร่วมกันในหอดูดาวนำมาซึ่งเรื่องราวสุดโรแมนติกที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตเขาและเธอไปตลอดกาล
君は放課後インソムニア。
ปิดท้ายกันที่สัปดาห์นี้กันด้วยหนังไทยนะคะ ก็มีให้เลือกกัน 2 เรื่อง 2 แนวกันเลยค่ะทั้งภาพยนตร์ comedy ผลงานการกำกับภาพยนตร์เรื่องยาวครั้งแรกของผู้กำกับภาพยนตร์สั้นอิสระค่ะ อย่างอานนท์เป็นนักเรียนตัวอย่างค่ะ เรื่องราวของอานนท์เด็กเรียนเก่งที่ได้รับรางวัลจากการแข่งขันทางวิชาการมาแล้วมากมาย วันหนึ่งเขาได้พบกับชายแปลกหน้าเจ้าของธุรกิจจัดหาคนรับจ้างโกงการสอบเขาจึงทาบทามขอให้อานนท์ทำงานนี้เพื่อแลกกับเงินก้อนโต
คือถ้าคิดว่าเป็นการโกหกเนี่ย ต้องบอกว่า ถ้าโกหก
จุดเริ่มต้นของเรื่องราวการตัดสินใจครั้งใหญ่ที่จะส่งผลกระทบต่อจิตใจเขาไปแบบไม่มีวันลืม
หลายบาทอยู่นะ
และภาพยนตร์สายมูความเชื่อเรื่องพญานาคอย่างลับแลคำชะโนดที่เล่าถึงความรักความแตกต่างของสายพันธุ์มนุษย์กับพญานาคอิทธิฤทธิ์เมืองบางบทความลึกลับของคำชะโนดบทประพันธ์และบทภาพยนตร์ที่ถูกเขียนขึ้นจากนิมิตและจินตนาการของปฤษดาทรงกรดผู้นับถือและมีความเชื่อเรื่องพญานาคซึ่งเป็นภาพยนตร์ที่ใช้เวลาในการถ่ายทำนานกว่า3ปีด้วยทุนสร้างกว่า10ล้านบาทค่ะ หลายๆคนนะคะที่ได้ดูรอบปฐมทัศน์ค่ะพี่อิฐก็พูดเป็นเสียงเดียวกันเลยนะว่าเนื้อเรื่องเนี่ยมีความสมบูรณ์เรียบง่ายมีมุมมองให้คิดฉาก location เนี่ยก็สวยอลังการแถมการเดินเรื่องลุ้นให้ติดตามเหมือนมีมนต์สะกดเลยล่ะค่ะแถมเพลงประกอบภาพยนตร์นะบอกเลยว่าตื่นเต้นเร้าใจไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน
ก็อยากจะให้มีภาค 2 นะครับพลอย
ใช่อันนี้ไปอ่านมาเขาบอกว่าลุ้นอยากให้มีภาคสอนมากๆค่ะ
ยังไงก็ต้องรอติดตามกันวันนี้จัดเต็มครบทุกเรื่องชอบเรื่องไหนแนวไหนเก็บไว้เป็นตัวเลือกกันได้วันนี้ขอขอบคุณ Miss Movie ที่มาอัปเดตภาพยนตร์เข้าฉายกันครับ
ยินดีค่ะคุณอีด
ส่วนตอนนี้เราหมดเวลากันแล้วกับข่าวศิลปะวัฒนธรรมและบันเทิง NBT กลับมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้าผมพลอยรวมถึงทีมงานลาไปพร้อมกันเลยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ